ตอนนี้คงไม่สามารถคายอาหารออกมาได้หรอก ซูอวินรู้สึกโมโหจริงๆ ตกดึกซูจิงเห็นว่าน้องชายทั้งสี่คนกลับห้องกันหมดแล้ว จึงเตรียมคุยกับพวกเขาดีๆ ลุกขึ้นมานั่งดีๆ ข้ามีเรื่องจะพูดกับพวกเจ้า อย่างไรก็เป็นพี่ชายคนโต เขายังพอมีอำนาจกับน้องชายอยู่บ้าง ต่อหน้าน้องชายทั้งสี่คน เขาไม่ได้อ่อนโยนเหมือนปกติ แต่ทำหน้าเคร่งขรึม ยามปกติ น้อยนักที่พี่ใหญ่จะใส่ใจว่าพวกเขาทำสิ่งใดหรือพูดอะไร แต่ทุกครั้งเมื่อมีสีหน้าเคร่งขรึมแบบนี้ แสดงว่าจะต้องมีเรื่องสำคัญแน่ๆ พวกเขาจึงไม่กล้าละเลย รีบผุดลุกขึ้นมานั่งเรียงกัน เดิมทีห้องก็ไม่ได้ใหญ่มาก พวกเขาพี่น้องห้าคนอยู่ด้วยกัน ก็ทำให้ห้องดูคับแคบมาก ของของพวกเขายังกองอยู่ด้วยกัน หากมีเพิ่มมาอีกสักสองคน คงไม่มีที่ให้ยืนแล้ว พี่ใหญ่จะพูดเรื่องซูหวานใช่ไหม ซูมู่เดาได้แล้ว แม้ว่าเขาจะเป็นคนเงียบๆ แต่ก็มีไหวพริบและช่างสังเกต เมื่อได้ยินว่าเป็นเรื่องของซูหวาน เจ้าสี่ซูอวินก็เบ๋ปากไม่พอใจ ซูจิงผงกศีรษะแล้วดึงเก้าอี้มานั่งลง เจ้าสี่ จริงจังหน่อย เขาจ้องมองซูอวินอย่างเงียบงัน ซูอวินสัมผัสได้ถึงแรงกดดัน จึงไม่กล้าแสดงสีหน้าไม่ดีอีกต่อไป รีบผุนลุกนั่งตัวตรง ซูจิงจึงเริ่มเข้าประเด็น หวานหวานไม่ได้อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่เด็กๆ การที่พวกเราไม่รู้สึกผูกพันกับนางก็เป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องที่นางและเย่เย่วถูกสลับตัวกัน ก็ไม่ใช่ความผิดของนาง ในตอนนั้นนางแค่ทารกที่เพิ่งเกิด นางไม่ใช่คนวางแผน อย่ามองนางเป็นคนผิด โดยเฉพาะเจ้าซูอวิน เท่าที่ข้ารู้นางไม่ได้หาเรื่องเจ้าเลย แม้ว่าเย่เย่วจะเติบโตมากับพวกเรา แต่ท้ายที่สุดแล้วนางก็เป็นลูกสาวตระกูลกู้ พวกเรายังคงถือว่านางเป็นน้องสาว แต่หวานหวานก็เป็นน้องสาวของพวกเราเช่นกัน นางมีสายเลือดเดียวกับพวกเรา ข้าไม่ได้ขอให้พวกเจ้าเอ็นดูหรือเอาใจนาง แค่ขอให้พวกเจ้าปฏิบัติต่อนางอย่างเท่าเทียม นางกับเย่เย่วเพิ่งจะสลับตัวกัน วิถีชีวิตของพวกนางเปลี่ยนแปลงชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ ต้องการเวลาในการปรับตัว หวานหวานไม่เคยลำบาก นางเติบโตมาอย่างสุขสบาย หากนางทำอะไรไม่ถูกต้อง ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะยอมอ่อนข้อให้นางบ้าง พวกเจ้าทำได้หรือไม่ เขากวาดสายตาไปมองน้องชายทั้งสี่ หวังจะได้รับคำตอบที่น่าพอใจ พี่ใหญ่ ข้าเข้าใจที่พี่พูด ซูมู่ตอบสั้นๆ แสดงท่าทีของตนเองอย่างชัดเจน ตอนนี้เขาไม่สนิทกับซูหวาน แต่ก็ไม่ได้รังเกียจนาง ข้าว่าซูหวานก็ดีนะ ไม่ได้มีนิสัยแบบคุณหนู ข้าไม่มีปัญหาอะไร ท้ายที่สุดแล้วนางก็เป็นน้องสาวแท้ๆของข้า น้องหวานหวานมีความรู้และมีมารยาทดี ฮูหยินกู้สอนนางมาดีจริงๆ ซูอี้ยิ้มอย่างอ่อนโยน ดวงตาของเขาโค้งเป็นรูปพระจันทร์ เขาเป็นคนที่ซูจิ่งกังวลน้อยที่สุด